คุณผู้ชมคะวันนี้ผลการประชุมระหว่างสสกับกรรมการบริหารพรรคของก้าวไกลออกมาแล้วนะคะคุณชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคเองก็ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนค่ะวันนี้มีองค์ประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนทั้งหมดนะคะมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขับสสไชยามพวานหรือว่าสสปูอัดออกจากพรรคก้าวไกลและมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยค่ะโดยให้เหตุผลสำคัญก็คือว่าการแถลงก่อนหน้านี้ของสสปูอัดเนี่ยนะคะขัดต่อมติของพรรคไม่ได้แสดงออกมาไม่ได้แสดงความรับผิดชอบออกมาและหนักกว่านั้นนะคะยังสร้างความเสียหายซ้ำให้กับผู้สูญเสียรวมถึงครอบครัวด้วยค่ะ
ผลการประชุมในวันนี้ระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคกับสสเนี่ย ซึ่งวันนี้เนี่ยมีผู้มาร่วมประชุมได้นะครับทั้งกรรมการบริหารพรรคและสสเนี่ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยมีบางท่านสสบางท่านติดโควิดนะครับบางท่านติดงานกรรมาธิการที่จะต้องไปต่างจังหวัดนะครับ ก็มาหลายท่านก็ติดภารกิจส่วนตัวที่นัดหมายไว้ล่วงหน้าและไม่สามารถที่จะมาประชุมได้นะครับก็มาประชุมวันนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านนะครับมติที่ประชุมก็ เห็นตรงกันเอกฉันท์นะครับว่า คุณการแถลงของคุณไชยามพวานและการกระทำนะครับจนถึงวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะถือว่าเป็นการขัดต่อมติของพรรคนะครับก็คือสาระสำคัญที่มีการพิจารณากันก็คือ เห็นว่าไม่ได้มีการแสดงความรับผิดและขอโทษอย่างจริงใจซ้ำร้ายยังยังไปสร้างความเสียหายซ้ำ ให้กับผู้เสียหายนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกด้วยนะครับ ในที่ประชุมก็เลยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับที่ให้คุณไชยามพวานนั้นพ้นจากสมาชิกพรรคนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อย่างที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกไว้นะคะคุณผู้ชมว่ามติที่ประชุมร่วมวันนี้เป็นเอกฉันท์ค่ะเพราะว่าเดิมทีนั้นไม่สามารถที่จะขับคุณไชยามพวานได้เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้เสียงในที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารพรรคสามในสี่ค่ะซึ่งองค์ประชุมของก้าวไกลอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนจึงต้องใช้เสียงเกินหนึ่งร้อยสิบหกคนขึ้นไปแต่รอบที่แล้วเสียงที่ได้มีเพียงหนึ่งร้อยหกเสียงเท่านั้นแต่พอมารอบนี้เสียงเป็นเอกฉันท์นะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ยังคงยืนยันถึงกรณีของสสอีกคนนึงคือสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลา อ้างว่าถูกร้องเรียนและถูกขับออกจากพรรคเพราะมีปัญหากับทีมหรือผู้ช่วยสสที่ได้รับผลประโยชน์จากบริษัทบ่อขยะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีว่าพรรคเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้แต่ต้องแยกกันพิจารณากับกรณีข้อร้องเรียนเรื่องการคุกคามทางเพศโดยได้มอบหมายให้กับคณะกรรมการวินัยของพรรคได้สอบสวนเรื่องนี้แล้วนะคะด้านของสสแจ้หรือสสวุฒิพงศ์ค่ะก็ถูกจับตาเหมือนกันนะคะว่า หลังจากมีมติถูกขับออกจากพรรคไปแล้วจะไปอยู่ที่พรรคไหนจะเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เพราะว่าก็เป็นพื้นที่ที่สสปราจีนบุรีคนนี้เนี่ยได้คะแนนอยู่ในพื้นที่ด้วยเนี่ยนะคะแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณอนุทินก็ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วว่าไม่ยอมรับสสแจ้เข้าภูมิใจไทยตอนนี้พรรคเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้พูดถึงนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีหรือสสแจ้นี่แหละค่ะที่ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลปมคุกคามทางเพศและถูกจับตาว่าจะย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยหรือไม่ นายอนุทินก็ยืนยันกับนักข่าวว่าไม่รับครับแม้ว่าจะเป็นจังหวัดปราจีนบุรีเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยที่เคยหาเสียงอย่างหนักตอนเลือกตั้งแล้วก็ให้เหตุผลนะคะว่าวันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีปัญหาอะไรในทางการเมืองนะและต้องดูเรื่องของความเหมาะสมด้วยค่ะอย่างวันนี้เรื่องของการเมืองก็เปลี่ยนไปแล้วพรรคภูมิใจไทยเองก็มีสสมากขึ้นการจะรับคนอื่นซึ่งเป็นคู่แข่งของภูมิใจไทยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราและยืนยันว่าหากทำแบบนั้นคงไม่ใช่การทำงานของพรรคภูมิใจไทยค่ะ
เราก็ต้อง ดูเรื่องของ ความ เหมาะสมอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าในกรณีอย่างวันนี้ การเมืองเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้ เรามี รัฐบาลมีความเข้มแข็ง มีเสียงสนับสนุนในสภาตั้งเกือบสามร้อยยี่สิบเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ก็ ก็แล้วก็ภูมิใจไทยก็ใหญ่ขึ้น จาก กี่คนอ่ะห้าสิบคนนะวันนี้มาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดคนก็น่าจะโอเคแล้วล่ะอยู่กันแบบนี้ แล้วก็เราก็มีสสคู่แข่ง ผู้สมัครแข่งอ่ะคุณชัยยุทธภูมิกาญจนะเนี่ยอยู่ในก็คือไปรับมาแล้วคุณชัยยุทธจะทำยังไงเราก็ต้องเอาใจเขาใส่ใจเรา
นั่นคือความเคลื่อนไหวของทางภูมิใจไทยด้วยนะคะส่วนก้าวไกลเองนอกจากแถลงวันนี้สสภายในพรรคเองก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาถ้าไปดูใน Facebook ของสสปูอัดที่เพิ่งมีมติถูกขับออกจากพรรคเนี่ยจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใหม่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ที่ประชุมสัมมนาของพรรคก้าวไกลที่จังหวัดระยองก็พบว่าสสปูอัดเองก็ไม่ได้ไปเข้าร่วมยังคงทำงานอยู่ในพื้นที่ของตัวเองตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดกันสักนิดหนึ่งซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้สสปูอัดก็โพสต์ภาพเลยค่ะระบุว่าลงพื้นที่ไปสำรวจปัญหาน้ำท่วมบริเวณซอยเทียนทะเลซอยชุมชนหลวงพ่อขาวย่านบางขุนเทียนพร้อมกับขอโทษประชาชนที่แก้ปัญหาล่าช้า ทั้งการวางท่อระบายน้ำที่ผู้รับเหมากำลังเร่งดำเนินการรวมถึงการยกถนนขึ้นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะแม้ยังเดินหน้าทำงานลงในพื้นที่ต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่ยังคงคาใจเพื่อนสส และประชาชนก็คือการที่สสปูอัด ถูกลงโทษให้ตัดสิทธิ์พึงมีค่าโทษตลอดสมัยประชุมและการให้ออกมายอมรับผิดขอโทษต่อสังคมและผู้เสียหายรวมถึงการชดเชยเยียวยาตามที่ผู้เสียหายต้องการเพราะว่าที่ประชุมของสสพรรคก้าวไกลนั้นลงมติไม่ขับออกถึงไม่ถึงสามในสี่นะคะนั่นคือความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้และข้อสังเกตจากปฏิกิริยาของคนที่อยู่ในพรรคด้วยค่ะแต่แถลงการล่าสุดของสสปูอัดที่ยอมรับในมติของพรรคก็ถูกตั้งคำถามถึงการไม่แสดงความสำนึกผิดหรือไม่ยอมรับในพฤติกรรมของตัวเองที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศรวมถึงไม่แสดงอาการขอโทษด้วยหรือมีข้อเสนอในการเยียวยาผู้เสียหายอย่างจริงใจ เพื่อนสสทางฝั่งก้าวไกลเองอย่างทนายแจมศศินันท์เนี่ยค่ะก็เลยโพสต์ข้อความระบุว่าการแถลงข่าวของสสปูอัดที่ผ่านมาคาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงสร้างความทุกข์ความไม่สบายใจให้กับผู้เสียหายและครอบครัวผู้เสียหายด้วยจึงขอเป็นตัวกลางในการนำข้อโต้แย้งของครอบครัวมาแจ้งต่อสาธารณะทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวผู้เสียหายกับสสปูอัดที่ยอมรับว่าให้การสนับสนุนไว้เนื้อเชื่อใจแต่ไม่คิดว่าสสปูอัดจะมีพฤติกรรมคุกคามล่วงละเมิดทางเพศกับบุคคลในครอบครัวที่มาทำงานด้วยค่ะในขณะเดียวกันก็พบว่าสสปูอัดเองเนี่ยก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นในแถลงข่าวว่าผู้เสียหายเนี่ยคือใครซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าคุกคามทำร้ายจิตใจผู้เสียหายซ้ำด้วยรวมถึงทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวค่ะส่วนที่สสปูอัดพยายามจะกล่าวอ้างถึงความสัมพันธ์อันดีกับผู้เสียหายทางครอบครัวของผู้เสียหายก็ยืนยันนะคะว่าผู้เสียหายไม่ได้มีความรู้สึกที่นอกเหนือไปจากเพื่อนร่วมงานการกล่าวอ้างของสสปูอัดจึงเป็นเพียงแค่การจงใจจับแพะชนแกะเพื่อเข้าข้างตัวเองค่ะและให้พ้นผิดจากข้อกล่าวหาการคุกคามและการล่วงละเมิดทางเพศเท่านั้น ในขณะเดียวกันนะคะสสอีกคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาเรื่องคุกคามทางเพศอย่างสสแจ้วุฒิพงศ์ซึ่งก็เจอบทลงโทษถูกขับออกจากพรรคไปก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยก็ออกมาแถลงอ้างถึงสาเหตุของการถูกร้องคุกคามทางเพศและการถูกขับออกจากพรรคว่าอาจจะเชื่อมโยงกับความขัดแย้งกับสสคนหนึ่งที่นั่งเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่ด้วยคือสสแจ้เขาระบุเลยค่ะว่าผู้ช่วยสสคนนี้ชื่อว่านายสอค่ะมีต้นเหตุความขัดแย้งจากการยื่นคำร้องให้พรรคตรวจสอบเหตุการณ์ทุจริตเรียกรับผลประโยชน์จากโรงงานอุตสาหกรรมบ่อกำจัดขยะขนาดใหญ่ที่อยู่ในภาคตะวันออกที่ส่วนตัวนั้นเคลื่อนไหวตรวจสอบมาโดยตลอดค่ะ
คือผมจะเดินทำงานยังไง นะครับ ถ้าทีมงานผู้ช่วยในจังหวัดมีพฤติกรรมนะครับ เอื้อเพื่อรับผลประโยชน์ภายในจังหวัด ส่วนนี้เองเลยเป็นจุดเริ่มต้นครับ ที่ทำให้ผมเดินหน้านะครับ หันกลับไปที่พรรคไปแจ้งที่พรรคนะครับ ก็คือจากข้อมูลก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ผมเดินทางไปยื่นเอกสารนะครับ ถึงมือ นะครับ ระดับกรรมการบริหารพรรคหรือระดับที่เรียกว่าเป็นระดับ สูงของพรรค นะครับ ให้เอกสารทุกอย่างพร้อมนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ ในประเด็นคือผมไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่า ในเรื่องที่ผมทำ มันไปเหยียบเท้ากรรมการบริหารพรรคหรือเปล่า เราต้องการจะสะท้อนครับว่าเรื่องของการรับผลประโยชน์ไม่เคยเกิดขึ้นเออไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคก้าวไกล เราต้องตรงไปตรงมาครับ
นั่นแหละค่ะ สสแจ้ก็ยืนยันนะคะว่าการนำข้อมูลมาเปิดเผยไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลกลับมติพรรครับตัวเองกลับเข้าสังกัดแต่เพราะถูกโจมตีไม่เลิกถูกพาดพิงไม่หยุดยืนยันว่าพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการการสอบจริยธรรมด้วยนะคะ ทางด้านของนายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวยื่นเรื่องต่อปปช.อ้างอิงมติของพรรคก้าวไกลเป็นหลักฐานการกระทำของทั้งสสแจ้และสสปูอัดว่าฝ่าฝืนมาตราทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งเก้า ต้องยื่นเรื่องให้อัยการฟ้องศาลฎีกาเพื่อเพิกถอนตำแหน่งสส และตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือไม่ค่ะ
เพราะมาตรฐานทางจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ได้ร่วมกันกำหนดนะฮะตามรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งเก้าไว้เนี่ยในข้อยี่สิบเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ห้ามมิให้ผู้ใด ไปกระทำการในลักษณะคุกคามทางเพศ นะฮะอันเป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมนะครับเรื่องนี้จึงไม่เกี่ยว ใดๆกับ พรรคนะฮะไม่เกี่ยวใดๆกับกกต.นะครับแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปช.โดยตรง ที่จะดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยว่าการกระทำของสสทั้งสองท่านเนี่ย เข้าข่ายความผิดหรือเข้าข่ายการละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาปปช.ก็เคยวินิจฉัยและลงโทษสส โดยวินิจฉัยว่ามีความผิดจริงก็เสนอศาลฎีกา เพื่อพิพากษาเพิกถอนการดำรงตำแหน่งทางการเมืองดังกล่าว แล้วอาจจะต้องเพิกถอนสิทธิ์ การเลือกตั้งอีกอย่างน้อยเป็นระยะเวลาสิบปีด้วยนะครับซึ่งก็มีหลายสสหลายท่าน มีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอันนี้เป็นบทลงโทษที่ปปช.ได้เคยดำเนินการมาแล้วฉะนั้นกรณีของสสทั้งสองท่านเนี่ย ก็เข้าข่ายการละเมิดทางจริยธรรมเพราะว่ามติของพรรคก้าวไกล ได้ฟันธงมาแล้ว ว่าฝ่าฝืนนะฮะ หรือมีการคุกคามทางเพศ จริงนะครับเรื่องนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาร้องต่อปปช เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป